การที่จะลดเลือนริ้วรอยบนใบหน้านั้น คุณจำเป็นต้องเพิ่มปริมาณคอลลาเจนและอิลาสตินให้กับผิว เทคโนโลยี Youth Extend ช่วยลดเลือนริ้วรอย และช่วยให้เซลล์ผิวทำงานได้ดีขึ้น ส่วนผสมของแอฟริกันบาวบับจะช่วยปกป้องผิวจากฟรีแรดิคอล เทคโนโลยี Life Search ช่วยยืดอายุการทำงานของคอลลาเจนและอิลาสตินให้ทำงานได้นานขึ้น ช่วยทำให้ผิวยืดหยุ่นและดูกระชับ และเทคโนโลยี Micro เอ็กซ์ หก Peptide ช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์ไฟโบรบลาสต์ให้ผลิตคอลลาเจนและอิลาสตินเพิ่มขึ้น ช่วยฟื้นฟูสภาพผิวและเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิว จึงช่วยลดเลือนริ้วรอย ดังนั้นการเลือกใช้สกินแคร์ที่เสริมการทำงานของคอลลาเจนและอิลาสติน จึงจะช่วยลดเลือนริ้วรอยให้กับผิวของคุณได้